สวัสดีครับผมนายฤทธิ์ศรีสมุทรประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านไม้ขาว ตั้งแต่ได้รับโครงการจากสสส.และสปสช.มาตอนนี้ก็มารวมกลุ่ม ส่วนผู้สูงอายุชวนกันมารวมเป็นกลุ่มตอนนี้ก็ได้มาเยอะตอนครั้งแรก จะจัดแล้วมาประชุมกันเรียบร้อยแล้วก็จัดมาไปเยี่ยมผู้ป่วย ที่ติดบ้านติดเตียงและ ผู้สูงอายุ รู้สึกว่าตอนนี้ ทุกคน มีความ ชอบอกชอบใจแล้วก็ชักชวนกันมา ตอนนี้จะรวมกลุ่มกันได้เยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็เราก็ได้พูดเวลาไปเยี่ยมผู้สูงอายุ ก็ได้พูดคุยเล่าสารทุกข์สุขดิบแห่งความเพื่องความเรื่องหลังความหลังอะไรพวกนี้ คุยกันแล้วก็ได้เพื่อนมาเยอะๆรู้สึกว่าดีมากช่วงนี้ทุกคนชอบแล้วก็ชวนกันมา ที่ชมรมผู้สูงอายุ นอกจากมานั่งคุยกันแล้วก็ยังมีการออกกำลังกายที่เห็นอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี้ แล้วก็มีออกตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ก็ช่วงเวลาช่วงบ่ายตั้งแต่4 โมงจนถึง6 โมงเย็นบางทีก็เวลาอย่างนั้นก็ว่าได้พบปะสังสรรค์หลังจากนั้นก็ พูดคุยกันตลอด มีน้ำมีอะไรดื่มพร้อมอาหารเราจะซื้อมา บางทีก็ได้รับสนับสนุนมาจากหน่วยงานอื่นบ้าง รู้สึกว่าตอนนี้คน ที่มาออกกำลังกาย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้วตอนนี้การออกกำลังกายเราก็ไม่ซ้ำซากว่าที่ตรงนี้ประจำ บางทีเราโน่นก็ไปที่ หาดชมลี หาดชมลีที่ไม้ขาวแล้วก็มีเครื่องเสียงเล็กๆเหมือนกันพอหลังจากนั้นเราก็เป็นชายทะเลเราไปฝังทรายกันทำกิจกรรม หรือว่า ถ้าเป็นวันพระหรือวันพระใหญ่หรือวันนักขัตฤกษ์เราก็จะไปที่วัด เราก็ไปทำบุญกันแต่ว่าเราทำบุญกันเราก็หลังจากนั้นเราก็มานั่งคุยพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องอันนี้เรื่องของผู้ป่วยเนี่ย ที่ได้งบกันมาเราจะทำอะไรกันต่อ ตอนนี้เราทุกคนสบายใจครับ รู้สึกว่าตอนนี้คน ที่มาออกกำลังกาย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้วตอนนี้ เพราะว่าเรามีงบที่จะให้น้ำ มีน้ำดื่มมีของกินแล้วก็มานั่งคุยแบบสนุกสนุก ตอนนี้ทุกคนมาอยู่เรื่อยตอนนี้เพิ่มกันทุกวันตอนนี้ประมาณ40 คนแล้วตอนนี้แต่วันนี้มายังไม่ครบเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา จากที่ได้ทำโครงการของสสส เข้ามาประมาณ 6 เดือนรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลง อยู่เยอะตอนนี้ ทุกคนก็ รู้สึกว่า แข็งแรงออกกำลังกายมาร่วมออกกำลังกาย เมื่อหลังจากออกกำลังกายแล้วทุกคนก็ กลับไปบ้าน แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาอีก ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะว่าโครงการนี้ ให้คนทุกคนได้แข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้เมื่อไม่เจ็บไม่ไข้หมอก็ไม่ต้องยุ่งแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนในไม้ขาวนี่พร้อมที่จะมาร่วมโครงการกับเราเลยครับ ทุกคนมีความสุขด้านจิตใจที่ได้มีโครงการนี้เข้ามาช่วย ทุกครั้งทุกคนจะบอกว่าพรุ่งนี้จะมาอีกพรุ่งนี้จะมาอีกถ้าว่าง แต่คนที่อยู่ที่บ้านก็อยากจะมาเหมือนกัน แต่ว่าเขามาไม่รอดแต่เราก็ไปเยี่ยมที่บ้านไปนั่งคุย บอกว่าเมื่อไหร่จะมาก็ได้มาได้ถ้ามาไม่ได้ก็มานั่งดู ก็บอกว่านี่อย่างที่ป้าคนบ้านนี้เนี่ย บ้านของป้าคลันเนี่ยเขาบอกว่าถึงเวลาปั๊บได้ยินเสียงเพลงก็ออกมาแล้วออกมานั่งฟังเสียงเพลงของผู้สูงอายุถามว่ารำคาญไหมแกบอกชอบแกบอกว่าตอนนี้แก happy แล้วตอนนี้ถึงเวลาอยากให้พวกเด็กๆไอ้พวกผู้สูงอายุเขามาแล้วตอนนี้นี่ก็นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขาชอบแล้วตอนนี้ถามว่าคนแถวนี้เขาชอบทุกคนเลยขนาดชาวต่างชาติก็ยังมาร่วมกับเราตอนบ่ายมีรูปนะครับถ่ายรูปไปแล้ว ตอนนี้เขาถามว่าโครงการนี้ ดีไหมผมว่าดีผ่านผมว่าโอเคครับ